ใช่โฮ <laughs> ทำ challenge ไม่ได้แบบโดดแบบไม่หยุดเลยอะ ฮ่าตก parkour นี่เป็นง่ายจะตายมันต้องห้ามหยุดเว้ย ทำแน็กมันจะติดเลยเนี่ย โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย เฮ้ยคือมันจะสุดแล้วจะสุดแล้วเนี่ยโอ้โห แบบไม่หยุดเลยแบบไม่หยุดเลยเดี๋ยวให้ดูในคลิป <laughs> ให้ตายเถอะ